ก็สำหรับแฟชั่นโชว์วันนี้ก็ ก็ต้องบอกว่าเป็นแฟชั่นโชว์ที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าจริงๆก็คือดีลกันว่ามันเหมือนเป็นโชว์อะค่ะ แล้วก็หยาดก็ไม่เคยเดินแฟชั่นโชว์แบบนี้มาก่อน ก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมาก
แอบเกรงไหมฮะเมื่อสักครู่นี้
เกรงค่ะ แล้วก็คือเครียดมากเลยหลายวันมาเนี้ย พอหมดงานนี้แล้วเราก็แบบโอ้สบายใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เขินไหมคะหยาดเดินบนเวทีโชว์
เขินค่ะ เขินแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ มันหลายอย่างมากอะค่ะ แต่ก็ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ
ตัดสินใจนานไหมครับกว่าจะรับงานนี้
ตัดสินใจนานมากค่ะ ก็คือคุยคอนเซปต์กันแล้วก็ มันเอ่อในเรื่องการดีลหรือว่าการทำงานเนี่ยค่ะ ก็คือนานหลายเดือนนะคะ
เรียกว่าเป็นงานที่เซ็กซี่สุดเท่าที่เคย เพราะคนก็เยอะด้วย
ไม่แน่ใจว่าเซ็กซี่ที่สุดหรือเปล่า ต้องให้ให้คนดูตัดสินนะคะ
ต้องถามความคิดเห็นใครเป็นพิเศษหรือเปล่าก่อนทำงาน
คุณแม่ค่ะ ก็คือคุณแม่เป็นคนช่วยดูตลอดเวลาค่ะ
ปกติจะเห็นความเซ็กซี่ผ่านบนปกหนังสือวันนี้มาร่วมกับเซ็กซี่อีกหลาย
ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้โตแล้ว อีกไม่กี่วันก็อายุครบยี่สิบหกแล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรที่เสียหายค่ะ แต่ก็จะพยายามทำให้เอ่อลุคของหยาดเดี๋ยวจะพยายามให้เขาดูใสๆ ดูเป็น angel เป็นนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ให้มันดูน่าเกลียดอะค่ะ
หลังจากนี้จะมีโอกาสได้เห็นแฟชั่นเซ็กซี่บนปกหนังสือไหมครับเนี่ย
ต้องแล้วแต่โอกาสค่ะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรก็ก็ทำค่ะ
มีติดต่อมาบ้างไหมคะ
ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมชุดว่ายน้ำยังก่อน ยังยังไม่ใช่ปีนี้อะค่ะ
หรือว่ายังไม่
ยังไม่
ยังไม่พอ
พร้อมหรือว่าอะไร
ยังไม่ผอม <laughs> ไว้ผอมก่อนนะ ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็เร่งลดอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ลดแล้วมันก็ขี้เกียจลดแล้วอะเกิดมาไม่เคยผอมเลยก็เลยเออช่างมันละกัน ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้บอกว่าจะใกล้วันเกิดแล้ววันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
วันที่ยี่สิบสองค่ะ
เล็งไปทำบุญหรือทำอะไรที่ไหนไหมฮะ
ก็จริงๆต้องถ่ายละครแหละ แต่ว่าถ้ามีเวลาเหลือก็จะไปทำบุญค่ะ
มีแผนอยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหม
ของขวัญวันเกิดอยากได้แล้วก็ได้แล้วคุณแม่ให้แล้วอะค่ะ
แสดงว่ามีปีใหม่นี้มีแผนไปเที่ยว
ยังปีใหม่ทำงานก่อนค่ะ แต่ว่าก็คงไปเที่ยวกับเจ้านายค่ะ มีมีทริปของเจ้านายค่ะ ก็คงไปด้วยกัน
หรือว่างานชุกไหมครับปีนี้สำหรับ
ก็ตอนนี้ถ่ายละครเจ็ดวันนะคะ โชว์ตัวทำงานทุกอย่างเลยอะค่ะ ก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็ก็ถึงวัยทำงานแล้วก็ทำงานเต็มที่ค่ะ
ตอนนี้มีอยู่กี่เรื่องครับเนี่ย
สองเรื่องค่ะ
ถ่ายทุกวันเลยตอนนี้
ถ่ายทุกวันค่ะ
อย่างนี้มีเวลาพักผ่อนไหมครับพี่หยาดทำงานเจ็ดวันติด
ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าก็อาศัยนอนเยอะๆเอาอะค่ะ
ละครนี่จะเราจะได้ชมกันเมื่อไหร่
น่าจะเป็นต้นปีค่ะ
ปีใหม่
นะ โอเคแล้วนะ
โอเคนะขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ